สู้มันไม่ได้วะไอ้เหี้ย
กูยิงฟรีกูยิง
กูยิงกูยิงให้องเม็ดอะหนุมานอะหัว
กูบอกแล้วไอ้อุ้มยิงไม่ได้ไม่เชื่อกู
ต้องมาฝั่งกูเว้ยอุ้มถ้ามาฝั่งกูมึงได้ยิงฟรีเลยหัวมันยืนนิ่งเลย
ที่มันดิดไม่ได้อะพี่ฟ้า
ขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้แล้วมันจะเก็บของมึงรีบขึ้นดิ
ไม่ต้องนอนดิเต็มรอเลยวิ่งไปไหน
เก็บของตัวเดียวอะเอาดิ
ก็นอนดิตรงนี้ดิ
โอ้ตัวเปล่าใครขึ้นไปวะน่ะ
เอ้าไม่นอนดิเหรอ
เจ็ดห้าเข้าหัวอีกเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าตู้ตู้นี่ตู้ตู้ตู้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เข้าโดนโดนไปนึงเก็บไปมันเข้าหัวเข้าหัวไม่
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse cocô.
Vai,
Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse cocô. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder,
ได้ยิงฟรีเลยหนุมาน
วิ่งอยู่เนี่ยพี่บาสไม่เห็นไหมเนี่ย
Headshot.
วิ่งหาพี่บาสใช่ไหม
ตายตายตายเพื่อน
มันมันเห็นมึงเปล่า
ไม่เห็น
วิ่งมึง
Headshot.
มาแล้ว
ผมไปศูนย์ไปสองตึกโอ้ย
เอามันตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเอง
เอ็นไปยิงเนี่ย
แล้ว
ข้างบนมีตัวนึง
Take those tentacles and shove them up your ass.
โอ้โหน้องเก็บตู้ด้วย
หมดปะ
เปิดโล่งหน่อยดิเปิดโล่งหน่อยดิเปิดโล่งหน่อยดิ
ไม่ของมันเก็บ
ไก่มา
เข้าไปแล้วเข้าไปนะ
ไม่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 พี่คิดไอ้ไก่มันเก็บมันหมดคนแล้วเหลือแต่ไก่ที่มันเก็บตอนแรกแค่นั้นแหละ
ปิดโลข้างล่างหน่อยดิพี่
ไปปิดเออนี่ทำดีแล้วนี่ทำดีแล้ว
เอ้า
ไปแล้วกูกองหน้าอีกแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ยของเจ้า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 ของ
ได้ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่าย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาเดี๋ยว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 
แล้ว
ตายหนึ่ง
ตายเนี่ยข้างบนข้างบนเลยสองตัวเก็บของยัดข้างบนเลยสองตัวเก็บของยัด
ไหนด้วย
สุดท้ายแล้ว
ข้างบนเหลือสองตัวข้างบนเหลือสองตัว
เอาข้างบนข้างบนเหลือข้างบน
เติมมาแล้วเติม
ตายหนึ่ง
แค่นั้น
ตัวเดียวตัวเดียว
เก็บของเลยเก็บของเลย
มันเก็บแปดศูนย์มากูไม่ได้นะ
เอาดิเอาดิช่วยกัน
เก็บให้หมดเลยฟุ๊ก
กูไม่ได้ของอีกแล้วเย็ดแม่กู
เอาก็แบบยิงแล้วเลยอ่ะดิโค้ดเลยอ่ะ
ไปดิ
ไปดิไปไปไป
เราจะพี่ไปด้วยกันดิ
เออ
กูหิวกูหิวกูเสียหิว
เฮ้ยใครไปก่อนแล้วว่าสี่บ้างครับ
ถูกล็อกให้ไปเลยไปเลย
กลัวกลัวยัดตู้
ปีกกับปีก
เก็บของเก็บของให้น้องมันก่อนหมดแล้ว แปดถูกกี่ตัว ไม่กูงง